สำบายดีพี่น้อง มาสวนผัก มาเบิ่งสวนสลัดเด้อค่ะ นี่นี่ผักสลัดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นผักหอมป้อมเนาะ นี่ก็เป็นเบี้ยผักสลัดเด้อค่ะ อืม นี่เป็นผักเสี้ยนนะพี่น้องผักเสี้ยน เสี้ยนบ้านเฮา ก็สิมีผัก มีผักแป้น มีหัวกระเทียมเนาะ มีผักแป้นกับหัวกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม ผักสลัด อันนั้นเพิ่งปลูกเนาะ อันนี้ปลูก กินไปน้ำปลูกไปน้ำพี่น้องเอ้ย กินเบิดแล้วก็ปลูกไปน้ำ อืม มุมนี้มีอย่างมีต้นมะถั่วสองต้นเด้อ มะถั่วสองต้น อันนี้มุมนี้เนาะ มามา เดี๋ยวก็เก็บผักสลัดไปกิน ผักหอมป้อมปลูกเองนะพี่น้องเนาะ ว้า มาตามนี่แหละพี่น้องดูในนานพักนี่กระจอกกระแจก นานพักกระจอกกระแจกค่ะพี่น้อง อืม มาเบิ่งสวนครัวเนาะค่ะเนาะ กระจอกกระแจกพอดีกินนี่แหละครอบครัวหนึ่งเนาะสิกินซ้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีกว่าเราไปซื้อเขาอยู่เด้ อืม ก็ดีกว่าเราไปซื้อเขาอยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาสี่โมงแดดกำลังอ่อนๆนะคะ อืม ฝนตกบ่ต้องหดมันเด้อ อันนี้ฝนตกเมื่อเมื่อเช้านี่ยันเที่ยงเนาะ เดี๋ยวบ่ได้หดมัน เพิ่งจะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่มาให้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดนานปลูกผักบัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ